คำถามปัจจุบันทันด่วนจากคุณยิ่งชีพเลย คุณนิกรมีความมั่นใจว่าในสภาเนี่ย 80% มีโอกาสที่จะแก้ไข รัฐธรรมนูญแน่นอน
ผมเติมความเห็นนิดเดียว
ค่ะ
ฝ่ายรัฐบาลนี่รับฝ่ายค้านรับอยู่แล้ว
ค่ะ
เหลืออย่างเดียวก็คือวุฒิและช่วงเวลาที่เหลืออยู่ผมเรียนว่าคณะกรรมการชุดนี้มีเวลาจำกัดมากขณะนี้ประชุม3วันต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในอีก2วันประชุมอนุกรรมการผมนี่ต้องประชุม5วันและประชุมเกือบทุกวันแล้วก็เคลียร์กันปัญหาในข้อกฎหมายเนี่ยเราไปตั้งอนุขึ้นมาแล้วเชิญอาจารย์จากข้างนอกเข้ามาแล้วก็เคาะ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 ไม่งั้นไม่ทันแล้วก็ตั้งใจว่าวันที่21เนี่ยต้องเสร็จ21ที่จะถึงเนี่ยนะครับแล้วก็วันที่22เนี่ยพรูฟรายงานแล้วเอาเข้าสภาเลยครับ ก็คิดว่าน่าจะทันเวลานะครับ
ค่ะได้
ก็เรียนเพื่อทราบครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นแขกจะให้คุณยิ่งชีพพูดต่อเลยว่าถ้ามันไม่เป็นไปอย่างที่คุณนิกรพูดทางภาคประชาชนอย่างเราจะเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไปค่ะ
หลายคืนก่อนผมหลับแล้วก็ฝันนะครับ ก็ฝันว่า อยู่ในประเทศ ประเทศหนึ่งซึ่งเป็นประเทศธรรมดามากๆที่ใครๆก็อยู่ได้นะครับ ในประเทศนั้นเนี่ย สมาชิกรัฐสภาทุกคนที่มีอำนาจตัดสินใจเลือกนายกรัฐมนตรีมีอำนาจออกกฎหมายแล้วก็ตัดสินใจทุกอย่างแทนประชาชนเนี่ยมาจากการเลือกตั้งทั้งหมด ไม่ได้มาจากการคัดเลือกของคนที่ลงสมัครเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย ในประเทศนั้นเนี่ยองค์กรที่มีหน้าที่ต้องตรวจสอบรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นปปช.กกต.ศาลรัฐธรรมนูญกรรมการสิทธิผู้ตรวจการแผ่นดิน มีที่มาแบบพิเศษที่มาจากกระบวนการตรวจสอบถ่วงดุล โดยที่ รัฐบาลไม่สามารถส่งตัวแทนเข้าไปแทรกแซงได้และไม่ต้องผ่านการอนุมัติเห็นชอบจากสภาที่รัฐบาลแต่งตั้งมาเอง ไม่งั้นก็คงไม่ได้ตรวจสอบอะไรกันนะครับ ในประเทศธรรมดาธรรมดาประเทศนั้นเนี่ย บ้านเมืองจะเดินต่อไปอย่างไรรัฐบาลจะมีนโยบายอย่างไรตัดสินกันที่การเลือกตั้ง และคนที่ชนะการเลือกตั้งแปลว่าได้รับเสียงจากประชาชนมากที่สุดแล้วก็ดำเนินนโยบายไปตามนั้น ไม่ใช่เดินหน้าไปตามแผนยุทธศาสตร์ที่ทหารที่มาจากการรัฐประหารเป็นคนร่างขึ้นและจะใช้ไปตลอด 20 ปี ในประเทศธรรมดาธรรมดาประเทศหนึ่งเนี่ย กติกาที่ใช้สูงสุดอย่างรัฐธรรมนูญก็มาจาก การออกแบบร่วมกันของประชาชน อย่างน้อยที่สุดคือคนที่ร่าง มาจากการเลือกตั้ง ไม่ได้มาจากการแต่งตั้งของคณะประหารและอย่างน้อยที่สุดในกระบวนการระหว่างการร่าง ประชาชนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นมีช่องทางให้ประชาชนร่วมได้ ไม่ใช่อยู่ภายใต้ประกาศคำสั่งของคสช.แล้วจับพลเรือนขึ้นศาลทหารระหว่างการร่างรัฐธรรมนูญ ฝันเสร็จก็ต้องตื่นใช่ไหมครับ ก็ตื่นขึ้นมาครับ แล้วก็พบว่า ไม่ใช่ เราไม่ได้อยู่ในประเทศแบบนั้นเพราะว่าประเทศที่เราอยู่เนี่ยมันตรงข้าม แล้วประมาณสัก5 วินาทีเราก็คิดได้ว่าเอ๊ะไอ้ฝันเมื่อกี้เนี่ย จริงๆมันไม่ใช่ฝันดีอะไรเลยนะ มันไม่ได้เรื่องดีอะไรเลยมันเป็นเรื่องปกติพื้นฐานธรรมดามากๆเป็นเรื่องง่ายๆที่ปฏิเสธไม่ได้ ซึ่งประเทศไทยก็เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อน แล้ว ทุกที่แทบทุกที่ในโลกในปีนี้ก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ไม่มีเหตุอะไรจะมายกเว้นใช่ไหมครับ แล้ว พอคิดอีกแวบหนึ่ง ก็คิดได้ว่า แต่ว่าในประเทศนี้เนี่ยแม้มันจะไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ย แต่ว่าคน อย่างน้อย 100,732 คน ก็ได้เข้าชื่อกันใช้สิทธิ์ตามระบอบเท่าที่มีอยู่เพื่อเสนอต่อรัฐสภาอยากจะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มันเป็นระบบแบบปกติแบบที่ว่านั้นแล้วนะครับ พอเราทำได้ถึงจุดนี้แล้ว เรารู้อย่างแบบนี้แล้ว เราก็ มีความหวังนะ ก็มีความหวังสิเพราะว่าบรรยากาศในปีนี้เนี่ย มันแสดงให้เห็นว่าประชาชนที่อยู่ภายใต้ระบอบที่ไม่ปกตินี้ได้ตระหนักรู้แล้วว่า ระบอบการเมืองที่ไม่ปกติเนี่ยมันเป็นยังไง และเขาได้ใช้ทุกช่องทางเท่าที่เขาสามารถทำได้ เพื่อที่จะเรียกร้องให้ได้มาซึ่งระบอบการเมืองที่มันปกติและมันเป็นเรื่องที่พื้นฐานมากๆนะครับแล้วเราก็สามารถเข้าชื่อกันได้ครบเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเท่าหนึ่งภายในเวลาเพียงแค่43วันนะครับ มาถึงขนาดนี้ มันก็ต้องมีความหวังกันแล้วนะครับ ไหนใครเป็นหนึ่งในแสนกว่าชื่อบ้างครับยกมือให้ดูหน่อยครับ ขอบคุณครับ <laughs> ก็ มีความหวังได้แล้วนะครับทำได้ขนาดนี้ทุกช่องทางที่เรามีในระบอบเราได้ใช้มันอย่างเต็มที่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้แล้วด้วยซ้ำนะครับ นี่เป็นข้อเสนอที่ เห็นต่าง ยากเหลือเกิน และสำหรับ ตัวแทนประชาชนที่อยู่ในสภา ผมขอเรียกมันว่าเป็นข้อเสนอที่คุณปฏิเสธไม่ได้ และไม่มีเหตุผลอะไรเลย ที่จะปฏิเสธ มีโอกาสได้สนทนา ร่วมกันกับกลุ่มคนที่คัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่บ้าง ไม่มีใครสามารถให้เหตุผล ที่เป็นเหตุเป็นผล ได้เลยแม้แต่คนเดียวว่าข้อเสนอนี้จะปฏิเสธได้ด้วยหลักการ อันชอบธรรมอย่างไร มีแต่คนพยายามวนแล้วตีออกนอกเรื่องให้เกิดความสับสนไปงั้นเองแต่ไม่สามารถปฏิเสธในทางเนื้อหาได้ว่าเนื้อหาแบบนี้มันไม่ดีตรงไหนนะครับ และก็อยากจะย้ำว่าท่ามกลางบรรยากาศทางการเมืองที่ขัดแย้งและไม่ปกติในปัจจุบันนี่เป็นข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมที่สุดและประนีประนอมที่สุดเพื่อจะหาทางออกด้วยวิธีการขั้นตอนทางกฎหมายในระบบเท่าที่มีอยู่ท่ามกลางข้อเสนอที่อาจจะก้าวหน้ากว่า และจินตนาการไม่ออกกว่านี้อีกหลายข้อที่กำลังมีอยู่ในปัจจุบัน ถ้าหากว่า มีใครก็ตามที่นั่งอยู่ในสภา แล้วรับข้อเสนอนี้เข้าสู่การพิจารณา แล้วกล้าที่จะโหวตไม่รับ เขามีหน้าที่จะต้องหาคำอธิบายที่ชอบธรรมให้ได้ในทางเนื้อหา ถ้าเขาหาไม่ได้และไม่เคยอธิบายอะไรเลยแล้วกล้าที่จะโหวตไม่รับ สมควรที่จะต้อง อับอาย อย่างน้อยที่สุดต่อตัวเอง ถ้าไม่อับอายต่อประชาชนไม่อับอายต่อชาวโลกก็ต้องอับอายต่อตัวเอง และถ้าหากว่ามันมีการตัดสินใจอย่างนั้นจากสมาชิกรัฐสภา ที่แน่นอนว่ามันจะทำให้คนโกรธมากขึ้นนะครับ ตัวผมเองคงตอบไม่ได้ว่า เราจะต้องทำอะไรต่อไป ผมเป็นผู้ริเริ่มแล้วก็เป็นผู้อาสาตัวเป็นคนรวบรวมเอกสารรายชื่อเพื่อใช้ช่องทางตามระบอบกฎหมายเท่าที่มีอยู่แล้วคน 100,731 คนนอกจากผมได้มาเข้าชื่อในกิจกรรมที่เราเป็นคนกลางในการประสานงานแต่ผมไม่ใช่ตัวแทนของท่านทุกคนที่จะตัดสินใจแทนได้ว่า เอ๊ะประนีประนอมได้จุดไหนผ่านบางเรื่องไม่ผ่านบางเรื่องได้ไหมผมไม่ตัดสินใจเรื่องพวกนี้เลยนะครับผมทำหน้าที่เสนอและผมเสนอไปแล้วหลังจากนี้คนตัดสินใจเป็นสมาชิกรัฐสภาและถ้าหากว่าเขาไม่รับ คนอีก 100,731 คนจะตัดสินใจเองว่าคุณจะต้องทำอย่างไรต่อรวมถึงตัวผมเองด้วยผมก็จะตัดสินใจว่าในฐานะเจ้าของร่าง เท่าๆกับท่านเราเป็นเจ้าของร่างร่วมๆกัน ผมจะทำอะไรนะครับทุกคนมีอำนาจตัดสินใจด้วยตัวเองเช่นเดียวกับตอนที่ท่านตัดสินใจว่าท่านจะเข้าชื่อด้วยกันหรือไม่นะครับและถ้าหากว่าสมาชิกรัฐสภาโหวตไม่รับและทำให้คนโกรธมากขึ้น คนที่โหวตไม่รับนั้น มีความรับผิดชอบด้วย ในทางประวัติศาสตร์ว่าถ้าหากว่าคุณทำให้คนโกรธมากขึ้นแล้วข้อเรียกร้อง และกระแสสังคมมันนำไปสู่ ปรากฏการณ์ใหม่ๆที่เราไม่เคย พบเห็นมาก่อนได้ในประวัติศาสตร์เท่าที่เราบันทึกไว้ครับ